Worldclass Forex EP ศูนย์สี่ Stop Loss ยังไงกำไรเหลือเฟือ สวัสดีครับ พบกับผมนิก Traderathome อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพูดสรุปใจความสำคัญของวิดีโอที่ชื่อว่า ATR เครื่องมือตั้ง Stop Loss ที่มีประโยชน์ ATR หรือย่อมาจาก Average True Range นะครับ เป็นตัวชี้วัดความผันผวนของตลาด ช่วยเทรดเดอร์ในการตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ Stop Loss ได้อย่างเหมาะสม เหมาะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ที่ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ ข้อดีของ ATR คือใช้งานง่ายครับ ช่วยป้องกัน Stop Loss เราจะไม่ค่อยโดนกิน Stop Loss ง่ายเกินไปนะครับ สามารถปรับระดับ ATR Stop เนี่ยให้เหมาะสมตามความผันผวนของตลาด วิธีการใช้งานนะครับ เราจะดูค่า ATR เราจะนำค่า ATR ไปบวกกับระยะห่างระหว่างราคาที่ต้องการเข้ากับจุด Stop Loss เดิมโอเคนะครับ เราใช้ร่วมกันนะครับ ตัวอย่างในวิดีโอนี้เขาวางแผน sell EUR USD ใกล้แนวต้านนะครับ แต่ไม่อยากวาง Stop Loss เหนือแนวต้านเลยครับ เพราะกลัวจะโดน Stop Loss ง่ายเกินไป เขาก็เลยดูค่า ATR เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก ระยะห่างระหว่างราคาที่ต้องการขายหรือว่า sell เนี่ยกับแนวต้านเท่ากับ ศูนย์จุดห้า จุด Stop Loss ใหม่ที่เขาตั้งก็คือ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองหก เท่ากับ ศูนย์จุดหกสองหก โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างเนาะสำหรับข้อควรระวังเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้ว่า ATR เนี่ยบอกแค่ความผันผวน ไม่ได้บอกทิศทางของราคา ไม่ควรใช้ ATR เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อขาย สรุปนะครับ ATR เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยในการตั้ง Stop Loss ควรใช้ประกอบกับเครื่องมืออื่น เช่น เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า Bollinger Band ก็ได้ครับ ศึกษาการเทรดอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทักษะของเพื่อนเอง ผมสรุปมาคร่าวๆแล้ว เพื่อนๆชอบ ATR เนี่ยขยายความต่อใน Link เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ